เพื่อนๆคะตรงนี้ก็คือสามเสน 28 นะคะ หรือว่าตรงบางกระบือค่ะ แยกบางกระบือนะคะ ก็เป็นห้างสุพรีม ห้างสุพรีมเนี่ยเขามีตลาดนัดหน้าห้างนะคะ แล้วก็ไปยันด้านข้างห้าง แต่ว่าเขาจะจัดเป็นช่วงๆนะคะ ช่วงเวลา ตอนนี้ก็ มีถึงวันที่ สิบเอ็ด ค่ะ หากเพื่อนๆอยู่แถวนี้ก็มาซื้อของได้นะคะ จับจ่ายซื้อของซื้ออาหารของกินได้ คลิปก่อนหน้านี้ริศพาเข้าไปถ่ายนะคะ เข้าไปถ่ายร้านค้าที่มาออกงานตรงหน้าห้างนี้นะคะ ก็เป็นจังหวะที่ฝนกำลังจะตกพอดีเลย พ่อค้าแม่ค้าก็สู้ชีวิตกันสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีการคุมของค่ะ ก่อนฝนจะตกนะคุมหมดเลย แล้วพอฝนหยุดแล้วเขาถึงเปิดขาย เพราะว่าช่วง หน้าฝนนะคะ เราก็ต้องระวังเรื่องอาหารการกินนิดนึงนะคะ คลิปนี้ริศจะพาเพื่อนๆไปไหนยังไม่ได้บอกเลย ก็คือริศจะเดินจากแยกสามกระบือนะคะ ตรงหน้าสุพรีมเนี่ย จะเดินไปตลาดศรีย่านค่ะ เพราะดูสถานการณ์แล้ว ห้าโมงนะคะ ห้าโมงประมาณห้าโมงสิบห้านาที แล้วก็ฝนตก รถติดนะคะ และช่วงศรีย่านเนี่ยเขาจะทำรถไฟนะคะ รถไฟฟ้า ตรงนี้ก็คือแยกบางกระบือค่ะ เดินให้เพื่อนๆชมนะคะ เผื่อท่านไหนเคยอยู่แล้ว ไม่ได้มานานนะคะ จะคิดถึงถนนอำนวยสงครามค่ะ แยกบางกระบือนะคะ เลี้ยวขวาไปเขียวไข่กาค่ะ ตรงจุดที่ริศยืนเริ่มถ่ายคลิปอะจะเป็นตลาดนะคะ ฝั่งตลาดบางกระบือ แล้วก็เป็นชุมชนค่ะ เดี๋ยวจะหาทางข้าม เส้นนี้มีอะไรกินไหม นี่ไม่เคยมาเดินนะคะ อุ่นนะคะบะหมี่เกี๊ยว เราต้องข้ามสะพานลอยค่ะ เออเป็นสะพานลอยที่สวยค่ะเพื่อนๆ มีโรงรับจำนำนะคะ เก่าแก่เลยตรงนี้ โย่งเสง อ่าให้ดูวิวทางฝั่งทางนี้บ้างนะคะ หันค่ะ เก็บบรรยากาศนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนั้นเป็นรัฐสภาค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ คล้ายๆเจดีย์ข้างหน้า ฝั่งตรงข้ามรถติดนะคะ แต่ฝั่งเนี้ยรถว่าง เพื่อนๆเห็นไหม แต่ว่าไม่มีรถมานะ เขาทำไม่นี่กันอยู่ เนี่ยรถไฟใต้ดินเพื่อนๆ เครื่องจักรหนักเลย เป็นเครื่องจักรใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เห็นแยกไฟเขียวอยู่ด้านหน้าแล้ววิบๆอ่ะ จะเดินไปดีไหม <laughs> มาถึงนี่แล้วนะคะ ประมาณแปดร้อยกว่าเมตรค่ะ เพื่อนๆเดินนะ ถอยก่อนนะคะ มีหลวงพี่ขึ้นมา ตรงนี้จะอยู่ใกล้วัดจันทร์สโมสรค่ะ ตรงนี้โรงเรียนราชินีบน ฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาจะไปแยกเกียรติกายนะคะ รถจะติดมากช่วงเย็นน่ะ ลิศก็จะกลับทางนั้นก็ได้ค่ะ เราไป ไปออกตรงปฏิพัฒน์สะพานควายนะคะ แล้วก็นั่งรถไปอนุสาวรีย์ชัยก็ได้ แต่ว่า ติดค่ะ ลิศมาทางนี้ดีกว่านะคะ ก็คือเดี๋ยวเราเดินเลยเครื่องจักรตรงนี้ไปแล้วลิศก็จะนั่งสายสิบสี่นะคะ ตัดเข้าไป ตัดเข้าไปทางเส้น อ่า แถว แยกตึกชัยนะคะ ทะลุออกอนุสาวรีย์ชัยได้เหมือนกัน ก็ยังไม่มืดนะคะ จริงๆถ้าฝนไม่ตกก็จะสว่างกว่านี้นะ ถ้ามืดลิศก็ไม่กล้าเดินเหมือนกันนะ เพราะว่าลิศไม่ชินอะเส้นเนี้ย อืม ดูเครื่องจักรทำงานเป็นเครื่องจักรใหญ่ๆอ่ะ จะต้องทำอย่างนี้อีกหลายปีค่ะเพื่อนๆนะ แล้วก็ เพื่อที่อะไรมันจะเจริญขึ้นนะคะ เราก็ต้องอยู่ใน อ่า อา อารมณ์แบบนี้ไปสักสี่ห้าปีนะคะ ตรงไปเป็นสะพานกรุงธนนะ เดี๋ยวลิศจะอ่านตามป้ายนะ ตรงไปเป็นเทเวศร์ เลี้ยวซ้ายเป็นราชวัตร ลิศก็จะ ไปตลาด อ่า ราชวัตรเนี่ยก็คือศรีย่านนะคะเพื่อนๆ ไปแค่ศรีย่านพอนะคะ ราชเทเวศร์ไม่ไหวค่ะ รถจะติดหนักเลย อืม ให้ดูเครื่องจักรไปเรื่อยๆแล้วกัน เนี่ยมาแถวกรมชลนะ เป็นรถไฟ สีไฟฟ้าสีม่วงนะคะ สีม่วงใต้ ถ้าลิจำไม่ผิดนะ สวัสดีค่ะ <laughs> รู้จักไม่รู้จักนี่สวัสดีไว้ก่อนแล้วนะคะ คือ ขอผูกมิตรไว้ก่อน เพราะว่าเราไปต่างถิ่นต่างที่นะคะ แต่ส่วนมากถ้าเราสวัสดีเขาก็จะยิ้มให้เรานะ มาถึงปั๊มนี้แล้ว ปั๊มนี้ลิศมาเข้าบ่อยค่ะ มาเข้าห้องน้ำ ตอนมาตลาดศรีย่านนะคะ ก็เดินมาทางกรมชลเนี่ย ก็มีจะมีปั๊ม เอสโซ ลิศไม่แน่ใจว่ารถเมล์ที่เขาเคยวิ่ง หรือว่าคนที่เคยใช้เส้นทางฝั่งตรงข้ามเขาต้องไปไปออกทางเส้นไหนนะคะ ท่านไหนรู้ช่วยคอมเมนต์บอกเส้นทางไว้ด้วยนะคะ เผื่อท่านที่มาเนี่ยจะมาเนี่ยจะได้รู้ทางค่ะ ถ้าเป็นช่วงเช้าๆ เมื่อก่อนที่จะสร้าง รถไฟเนี่ย รถไฟฟ้าเนี่ย ก็จะมีของขายตลอดทางนะคะ ฝั่งฝั่งฟุตบาทก็มีค่ะ แต่ตรงตลาดศรีย่านนะคะ ตอนกลางคืนก็มีของกินนะคะ จะมีทั้งวันแหละ แต่ว่าช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยจะเยอะ สามเสนสิบแปดแล้วค่ะ เดี๋ยว อ่า ไปเปิดคลิปตลาดศรีย่านอีกคลิปหนึ่งนะคะ จะแยกนะ อันนี้ข้าวผัดปูค่ะ ตอนเช้าๆมีปลาสลิดขายตรงนี้ แล้วก็มีหมูปิ้งนะคะ ให้ดูบรรยากาศ ไม่มีรถเมล์ผ่านเลยดีนะ ไม่รอรถเมล์ค่ะ ดีที่ตัดสินใจเดินนะ <laughs> ถ้าเดินก็ประมาณ แปดร้อย เมตร น่าจะได้นะคะเพื่อนๆ ลาบจิ้มจุ่มยโสธร โห ร้านยาวเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ช่วงฝั่งธนนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงถนนพระสุป้อมพระสุเมรุเนี่ย เอ่อ เอ็ม อาร์ ที สามยอด แล้วก็ฝั่งธนนะคะกำลังก่อสร้างรถไฟฟ้ากันนะคะ ก็การจราจรก็ติดขัดนะคะ คือปีนี้ลิศกะว่าลิศอ่ะจะ ไปหาที่อยู่แถวๆฝั่งธนนะคะ เพราะว่า ครึ่งปีมาเนี้ยลิศทำคลิปอยู่ฝั่งธนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ <laughs> คิดว่าเออคิดถูกแล้วล่ะที่ยังไม่ไปนะคะ เพราะว่ารถจะติดอ่ะ จะหาทางไปไหนยากนะ เพราะลิศเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยชอบรออะไร <laughs> ขนาดของกินนี่ร้านดังๆอ่ะลิศไม่เคยได้กินเลย ถ้าเข้าแถวรออ่ะ นี่น้ำตกไก่ย่างเพื่อนๆมาถึงตรงแยกแล้วนะคะ แยกศรีย่าน เดี๋ยวเราปิดคลิปตรงนี้หนึ่งคลิปนะ แล้วเพื่อนๆตามไปดูกันต่อนะคะ ในคลิปหน้าจะพาเดินดูของกินตรงตลาดศรีย่านนะคะ ตรงไปก็จะเทเวศค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ตรงนี้ห้ามผ่านจากแยกบางกระบือมุ่งหน้าแยกศรีย่านเดินรถทางเดียว